นี่นะครับตัวเมีย ออกมาอยู่ด้านนอกแล้ว มีไข่แล้วนะครับ มาดูอันนี้ อันนี้ก็มีไข่แล้ว นี่วอร์ดอยู่ใต้ใบตอง น่าจะมีไข่เหมือนกัน อันนี้ก็มีไข่แล้ว ตัวเมียออกมาอยู่ด้านนอกแล้ว นี่วอร์ดนะอยู่ใต้ใบตอง เดี๋ยวเรามาเอาตัวเมียออกกันนะครับ เอาตัวเมียออกสองบ่อนะครับ บ่อที่ มีไข่ นะครับ ส่วนบ่ออื่นผมเปิดดูบ่อแล้ว ยังไม่ได้ไข่นะครับจะปล่อยอีกหนึ่งคืนถ้าไม่ได้ไข่อีก ผมจะเอาออกแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง Copa Betta KTB ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ